สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิม MaDee Channel และเทศกาลคาร์นิวัล กิจกรรมเปิดแจก costume กาโร่ ยู อาร์ เอ้ย เอาแล้วไงที่ผมพูดไว้นะ ก็คือจะได้พลังในส่วนของ buff เสริม แล้วก็รวมพลฮีโร่ไปสู้ ปกป้องเพื่อสันติภาพ เดี๋ยววันนี้มันจะมีในส่วนของอนิเมะเปิดฉายด้วยแต่ไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะ ผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกัน แต่ผมรอดูอยู่ <laughs> โอเค ทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้พลังของผมอยู่ที่ แปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับ ผมคิดว่าผมอยากจะทำพลังสัก สิบ ล้านก่อน เออ นะ เดี๋ยวรับของก่อน รับของก่อน เพื่อนๆพลังเท่าไหร่แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เออ ผมเพิ่งตื่นเลยเนี่ย อืม อัดคลิปประมาณ สิบโมงกว่า โอเค โอเค อันนี้เราจัดไปเลยครับ อ๋อ ชิวๆก่อนนะ ก่อนไปเล่นกิจกรรมนะ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมละ ตืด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 โอ้หน้ากิจกรรมโคตรสวย อันนี้มีแพ็คแล้ว มีแพ็คเติมแล้ว มา แพ็คเติมก็มีครับผม ถามว่าตอนเนี้ยแพ็คเติมอะไรที่น่าสนใจก็ยังคงเป็นแพ็คที่ถาวรทั้งหมดนะ เผื่อแบบใครมีแบงค์แล้วสนใจอยากจะเก็บแบงค์เพื่อไปทำแพ็คหรือใครอยากทำกาโร่ก็มาลงทุนกับตรงนี้ได้นะ เออ แต่ถ้าใครไม่มีแบงค์ที่เขาแจกฟรีก็สามารถไปเติมได้ที่ CookieLand Shop บริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออีกมากมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เซนเซนลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ อ่า ไปเติมกันมาแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นเข้ามาดูครับ มันจะมี support ของกาโร่ด้วย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ มีแพ็คเดียวเลย แพ็คละแปดร้อยสามสิบเก้า โอ้ my god <laughs> แล้วผมเพิ่งใช้คูปองไปด้วย โอ้โห เอาแล้วไง อยากได้นะ มันได้อะไรบ้างอ่ะ มีรูปร่างกาโร่ครับ อุ้ย เอาแล้วใครที่ซื้อก่อนหน้านี้ล่ะ เอาสวยละ แล้วก็มีพวกเศษแดง แล้วก็มีไอ้ไอเหรียญปาร์ตี้นี่คืออะไรอ่ะ เหรียญเฉลิมฉลอง เดี๋ยวต้องไปหาดูนะ โอเค มีตั๋วดำด้วย อ๋อ มี อ๋อ ของไม่ได้เยอะมากครับคุณผู้ดู หลักๆจะเน้นเป็น เอ่อ เหรียญนะ แล้วก็เหรียญเนี้ยเอาไปทำอะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวนี่ เดี๋ยวลองไปดูดิ เอ่อ เติมสะสม อู้ มีเติมสะสมด้วย เฮ้ย ไอ้กำไร เอ้ย จี้ดาวเจิดจรัส เอ้ย หรือว่าจะมีของกาโร่ด้วยเหรอ อาวุธ แล้วก็มีในส่วนของผู้ก่อตั้งโกเคสึกับมอสคิโตโก อ๋อ อ๋อ คือเป็นไม่ใช่ไม่ใช่อาวุธของกาโร่นะ เป็นอาวุธของยุงกับในส่วนของโกเคสึแล้วก็มีแจกไม่แจกไม่แจกไม่ใช่ เราต้องเติม โอ้มีหิน หินปีศาจเหรออะ แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ๋อ คือถ้าเราทำก็คือรางวัลตรงนี้นั่นแหละ เออ จะดูซ้ำทำไม <laughs> โอเค ต่อมาเป็นร้านค้าแลกเปลี่ยนครับ อ๋อ นี่ไง เหตุผลที่เราต้องเก็บเหรียญไว้ มาแลกตรงนี้นี่เอง นี่มีรูปภาพไอ้นี้ด้วยน่าสนใจครับ รูปภาพไว้ปลดล็อก แล้วก็มีอะตอมิก เอส เอส อาร์ หน้ากากหวานดักชาย โอเค ชั้นที่สองครับ มีรูปภาพเหมือนเดิมครับ สามารถทำรูปภาพได้แน่นอน ผมคิดว่าถ้าไม่ดวงเกลือ แล้วก็มีตา มีรูปภาพ อุ้ย อุ้ย ดูไม่ได้เหรอ ดูได้ ดูได้ กาโร่ อุ้ย กาโร่ เอส เอส อาร์ บวกนะ ดักชาย อุ้ย เอาดี เอาดี แจก แจกเยอะนะเนี่ย แจกเยอะนะผมว่า ใครที่งบประมาณเหลือหรือมีแบงค์ส้มเหลือผมแนะนำมาตรงนี้ก็ได้นะ ใครอยากลงทุนอ่ะ เออ แต่มันอาจจะไม่ได้ระยะยาวถาวร แต่ถามว่าคุ้มไหม ผมมองว่าคุ้มนะ เออ แล้วก็มีตัวละครใหม่กาโร่ มีล็อกอินสามสิบวัน อ้าว ตั๋วแดงเพิ่งสุ่มไป งั้นผมขอเก็บเลยแล้วกัน แล้วมี แต่ว่าตรงนี้มีแจก อู้ เยอะมาก โอ้โห อยากเล่นต่อเลย แชร์เพื่อรับเพชรด้วย โอ้ my god เฮ้ย อันนี้กิจกรรมเปิดอีกสองวันครับ ถึงจะเปิดรอดูว่ามันให้เล่นอะไร แล้วก็มี อ๋อ ต่อจิ๊กซอว์ด้วย โอ้โห เฮ้ย มันแจกเยอะนะเอาจี เฮ้ย พูดผิดเลย <laughs> เอาจริง อะไรอีกอะ บิงโกเหรอ เออ ไหนอะ คือ ใช้เสียมเหล็กเจาะให้แตกสามารถ อ๋อ แล้ว แล้วเราถ้าเจาะตรงไปเลยไม่ได้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ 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 เราต้องเจาะให้ได้รางวัลพวกนี้ ครบเหรอ ปึ้ง เฮ้ย ปึ้ง อ๋อ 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 เข้าใจละ เฮ้ย เฮ้ย คมคมเลย คมคมเลย ถ้าเราได้ครบมันจะข้ามชั้นใช่ไหม ฟื้นฟู ฟื้นฟูได้อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งชั่วโมง อ๋อ แล้วเวลาสามสิบสองวันครับ มีเรื่อยๆ ตัวอย่างน่าจะเป็นชั้นนะผมว่าชั้นต่อไปก็จะอีก เอ่อ รางวัลหนึ่งจนกว่าเราจะได้ครบตรงนี้มันอาจจะเลื่อนชั้นนะ เออ อะไรอะ ถ้าไปชั้นถัดไปไม่ได้เหรอ อ๋อ เราสามารถรับได้ แล้วไงต่อ น่าจะต้องเก็บให้ครบนะผมว่า ขี้เกียจอ่าน ถ้าดูจากนี้แล้ว <laughs> เออ น่าจะต้องเก็บให้ครบ โอเค ประมาณนี้คร่าวๆ นี่ อ๋อ มันก็มี quest รายวันครับผม แล้วก็ให้เราทำเสร็จเราก็จะผ่านด่านตรงนี้ไป ผมว่าแอบน่าสนใจนะตรงเนี้ย แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่าง อันนี้คืออะไรอ่ะ อู้ นี่ไง คาโลพาสซีฟสองที่ทุกคนตามหา แต่ว่าอย่าลืมนะครับ มันแจกแค่อันเดียวไหม ตอนนี้เห็นแค่อันเดียวนะ ไอ้พวกภารกิจนี้เราก็ต้องรอในการเปิดตามที่ผมบอกนั่นแหละ อันนี้ซื้อด้วยเพชรจะมีแค่ตัวแดง เอ่อ อันนี้ก็ไม่มีเหรียญละ เปิดดูไม่ได้หรอ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีหินมาขายนะ น่าจะแจกแค่หนึ่งก้อน โอเค ถ้าแจกหนึ่งก้อนอย่างเงี้ย ผมมีสิทธิ์ทำได้อยู่ ก็ผมมีอันนี้อยู่ แล้วก็มีนี้อย่างละหนึ่ง โอเค ก็น่าจะทำได้อยู่ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะทำหรือไม่ทำดี นี่ อู้ แล้วผมก็ได้ในส่วนของ เอ่อ การหมุนวงล้อมานะ ได้ตัวอะไรวะ ขอดูหน่อยซิ โอ้โห มีหมดแล้ว มีหมดแล้ว เอาเมนูซ่าแล้วกัน น่าจะมีประโยชน์มากที่สุดละ เออ เดี๋ยวไว้ไปทำทีมรองไว้สตันฝ่ายตรงข้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ โอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมีมาสุ่มกลยุทธ์ด้วยเพื่อดันพลัง ตั้งเป้าไว้ประมาณ สิบ ล้าน แต่ไม่รู้จะถึงไหมอีกเรื่องหนึ่ง อืม ขอใช้นี่ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าพลังงานเต็มเดี๋ยวมันจะไม่รีเอานะ อ่า มา เดี๋ยวเราไปทำกลยุทธ์กันเลยดีกว่า Let's go กัน เฮ้ย นี่ไง มีการสุ่มกลยุทธ์ด้วย แล้วก็ท็อปก็จะได้ โอ้ เดี๋ยวนี้มันแสดงว่ามันมาแบบนี้ตลอดแล้ว ทั้งกลยุทธ์ การ์ดอัพดาว แล้วก็คอวิจัย มันน่าจะทำแบบนี้ทุกอีเวนต์นะผมว่า เพราะว่ามันจะได้เก็บในส่วนของพื้นหลังได้ เหมาะสำหรับสายเติมดุๆ หรือไม่ก็สายสะสม ถ้าผมแนะนำสายฟรีนะครับ แนะนำให้เก็บจนให้ได้หกร้อยก่อนแล้วค่อยสุ่มทีนึง เราอาจจะเสียเรื่องพลังแต่ถ้าเราเล่นระยะยาวอ่ะ ผมว่ายังไงก็คุ้ม ดีกว่าเรามาสุ่มทีละสองร้อย สามร้อย อะไรอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ถ้าสำหรับคนเล่นระยะยาว เออ ที่ผมพูดก็คือหมายถึงตรงนี้นะ เพราะว่าหกร้อยมันจะได้พวกนี้ดีมาก ไอ้สามร้อยเองเหรอ แต่มันจะมีรอบสี่รอบนะทั้งหมด สามสี่สิบสอง ก็พันสองร้อย พันสองร้อยใบอ่ะ เก็บเอาเถอะ <laughs> มาสุ่มฟรีครั้งหนึ่งแล้วผมเตรียมมาเลยครับ สามสิบสี่ ใบได้สามโล แล้วไปทีละสิบก็เพียงพอแล้ว ไปในรอบแรก เฮ้ย ไม่มีสีทองเลยอ่ะ รอบที่สองตามมาติดติด อู้ มาแล้วสีทองหนึ่งอัน รอบที่สามเดือดเดือด ปุ๊กปัก ปุ๊กปัก สามสิบใบ ได้ ได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้จริงๆใช่ไหม โอ้ยอันนี้ดี อันนี้เดี๋ยวผมพยายามหาให้ได้แล้วกัน ถ้ามันซื้อกราดอีกอะ ซื้อตึ๊ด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  โอ้ อ๋อเก้าร้อยไปไป ช่วงนี้เพชรเหลือซะด้วย <laughs> ไปอีกสี่สิบครับผม เลขสวยๆ เลขกลมๆ แล้วสีทองมา อู้ โอ้ เลือดเย็นสีทอง ของดี เก็บอีกนิดหน่อยเดี๋ยวผมเอาไอ้นี้ต่อครับผม เออ เอาดี สวย ผมมีแผนไม่แน่เดี๋ยวอาจจะใช้เพชรเพิ่มครับ นี่ไม่ใช่ตรงนี้กดผิด อันไหนแล้วที่มันให้ซื้ออ่ะ อ่า นี่นี่นี่ โอ้ ร้อยยี่สิบเองเหรอ ก็เท่ากับในร้านค้าปะ <laughs> เฮ้ย น่าสนใจครับ น่าสนใจเนี่ยก็อยากเติมเหมือนกัน แต่ไว้ก่อนเลย เออ เดี๋ยวเรามาใส่ไอ้ของที่เราได้มาเมื่อกี้ก่อนนะ ได้ โอ้ย กดผิด ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับผม สีทองมา โอเค แต่ตอนนี้ เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่ผมสุ่มตัวม่วงมาให้ดูด้วยนะ เออ ผมตามล่าหาซอมบี้แมนนะ ตัว ตัว ตอนนั้นอะ ลิ้นพันนะ ตื่นแต่เช้าเกินอะ โอเค สายอาวุธครับผม ขออนุญาตใส่เลยครับ แล้วก็มี อันไหนเมื่อกี้ที่ได้มา โอ้ ได้ซ้ำอีกเหรอ โอ้ย ไม่เป็นไร อันนี้ได้เพิ่มละ หนึ่งอัน แล้วก็เดี๋ยวนี้ไปใส่ตรงนี้ก่อน ผมจะ เลี้ยงให้มันแบบได้สายอาวุธเยอะๆก่อนนะ นี่มันจะได้ปลดล็อกตรงนี้ จริงๆมันสามารถเอาไปอัพได้นะ แต่ผมยังก่อน เอาเลี้ยงไว้ก่อน แล้วก็มีสีทอง อันนี้เดี๋ยวผมอัพเลย ยังไงเราก็ได้ใช้อยู่แล้ว โอเค อ่า เดี๋ยวนะ มีสายต่อสู้ สายต่อสู้เดี๋ยวผมหาไอ้นี่หนึ่งอัน เมื่อกี้ที่มีอยู่แล้ว เออ แล้วก็ปุ๊บ มันอยู่ตรงไหนอะ อันที่สามเหรอ อันที่สามสายต่อสู้ ผมใส่อันนี้แล้วกัน ด้านล่างแล้วกัน ด้านล่างผมตั้งเป้าเป็นในส่วนของสูญเสียนะ มันจะได้สะท้อนแรงๆ คือเน้นให้กาโร่สะท้อนแรงที่สุดครับ <laughs> เอ้ย สะอึก โอเค ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงสิบว่ะ ต้องดูแป๊บนึง สายต่อสู้มีแค่อันที่สามอ่ะ เออ ที่เหลือก็เกลือ สายเทคนิค เทคนิค โอเค นี้ได้อยู่ กดผิด นี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ ไม่ใช่ดิ มาใส่ข้างล่างดิ ไปใส่ข้างบนทำไมล่ะ เอ้ย เลือกให้ข้างล่างเดี๋ยวไปใส่ข้างบนอีก โอเค ได้ขึ้นมาสองขีด อันไหนยังไม่ถึงสองขีด เดี๋ยวผมพยายามทำให้ถึงสองขีดนะ จะได้ขึ้นไป ไม่มีจริงดิ โอ้โห ไม่มีว่ะสีเนี่ย โอเค เทคนิคมาสองขีดแล้วสายต่อสู้เนี่ย แต่สายต่อสู้มันไปซ้ำโลอื่นเยอะมากเลย ไม่ได้ สายอาวุธ เอ่อ ต่อสู้นี่ไง ปีศาจครบแล้ว ฮีโร่ ฮีโร่ มันไม่ครบเพราะว่าด้านบนไม่ได้เปลี่ยนเลย เออ ไม่เป็นไร เอาไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวรอ ผมจะซื้ออันนี้ อีกประมาณนิดๆหน่อยๆ สิบเจ็ด เออ เดี๋ยวเราค่อยเก็บเอาก็ได้ มารับก่อนครับ หนึ่งที สุ่มไป ได้ ได้แค่แปดล้านห้าว่ะคุณผู้ดู ฝันให้ไกลแล้วไปให้พ้น ตอนนี้ลำดับก็ขึ้นมาเป็นลำดับที่เจ็ดนะ อู้ สิบล้านสองคนละ เกือบมีคนที่สาม เดี๋ยวผมว่าจริงๆอ่ะ พลังผมมันจะ drop เอาตรงนี้แหละ คือถามว่าตรงนี้มันดีมากไหม คือผมมองว่ามันดีมากนะ แต่ถ้าผมสมมุติเรารีไปปุ๊บ มันต้อง มันหายยกทีมเลยนะพลังอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม พอรีปุ๊บได้ของดีมาเพิ่มโคตรเยอะ โว้ว นี่เห็นไหม แปดแปดแล้ว ถ้าผมรีต่อไปอ่ะ ผมน่าจะสูญเสียพลังไป <laughs> เอาไว้ที่แปดแปดก่อน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ค่อยมารีอีกที เห็นไหม ขึ้นมาเป็นลำดับที่หกแล้ว เฮ้ย คือแบบถ้าเราได้ของสีทองของดีๆจากตรงนั้นอ่ะ ผมมองว่าแบบชิลเลย โอ้โห ได้ฮีโร่มาซะด้วย แต่เราไม่ได้ใช้ไง ราชา ไหวไหมเนี่ยด่านสิบหกเนี่ย ดูนะครับ ทีมที่ผมตีทีมแรก มันไม่ไหวอ่ะ คือมี ยู อาร์ หนึ่งตัว มี เอส เอส อาร์ สามตัว <laughs> แต่มันไม่ไหวอะ ผมงงมากเลย นี่ไงเปิดไป เอลไฟเฟรมตีกระชากลาก ตืดตืด <laughs> เอ้ย ไม่ดูแอนิเมชัน ปิดเลยแล้วต่อสู้ต่อ ขออนุญาตกดข้ามครับ ดูว่าไหวหรือยัง ตอนนี้ผมไปอัพเฮลไฟเฟรมมาแล้วไง เป็นสี่ดาวแล้ว อุ้ยไหวแล้วเว้ย ไหวแล้วเว้ย ด่านสิบหกมาแล้วเว้ย อยู่ที่กาโร่ กาโร่ผมว่าน่าจะไหวชิวอยู่แล้วตอนเนี้ย โอ้แต่ไม่แน่นะ ฝั่งเขามีไม่ย่อท้อด้วย แล้วดูทีมสองผมดิ <laughs> คือแบบทีมสองผมแทบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ แค่กาโร่ตัวเดียวจริงๆ ฝังสีเงาไปปุ๊บ เดี๋ยวพวกนี้ก็ลาโร่มาแล้ว ลาโร่เสิร์ฟให้ปุกปักปุกปัก ดื้อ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  เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ชิบหายแล้ว ผมว่าไม่ไหวแน่เลย เฮ้ยไหวปะเฮ้ยไหว ระดับกาโหลแล้วไหวอยู่เร็ว เออ ระดับกาโหล ไปผมจะถึงด่านยี่สิบไหมเนี่ย เออ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ ใครที่เล่นกิจกรรมใหม่แล้ว ผมพูดอะไรผิดไปตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกัน อืม ไม่ได้ไปศึกษาอะไรเลย แต่มาพูดจากที่เห็นก็เพียงพอแล้ว <laughs> ไหวอีกปะเนี่ย อุ้ยไหวมา คือมันจะไม่ไหวได้ไง ผมไปอัพเฮลไฟเฟรมมาแล้วไง กาโร่ผมเนี่ยน่าจะไหวอยู่ เออไหวไหว น่าจะถึงด่านยี่สิบแล้วอู้ โอ้ my god <laughs> ป้องกันอีกเลย เฮ้ย ข้ามข้าม ชิวชิว ชิวชิว เปี้ยง เออ เป็นไง ผมบอกเลยว่าไหวก็คือไหว ของแท้อยู่แล้ว สิบแปด ผมว่ามียี่สิบอ่ะ เออ ผมว่ามียี่สิบ ตอนเนี้ย แล้วมันอัพ MaDee ไง มันอัพ MaDee ก็ต้องไปสุดหน่อย ใช้เพชรเลย ใช้เพชรเลย โอ้เพชรยิงไม่ค่อยมีอยู่ <laughs> เออ เราต้องมาเหนือ เราต้องมาเหนือ คือก่อนหน้านี้ผมติดด่านที่สิบหกนะ เพราะว่า Hellfire Flame ผมอ่ะ มัน มันไม่แรงอ่ะ ถ้าพูดตรงๆผมไม่ได้อัพขนาดนั้น แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวพอมีโซนิกเข้ามาในทีมอ่ะ มันอาจจะมีผลกับทีมเยอะมาก อืม เพราะกาโร่มัน เออนี่ไง ไปแล้วแล้ว น่าจะไหวแค่ด่านนี้หรือเปล่า เดี๋ยวสิบเก้า ยี่สิบ ผมค่อยมาเล่นอีกทีแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้ในคลิปวิดีโอนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกัน